สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้โอกาสดีนะครับจะมาสอนท่านผู้ชมเกี่ยวกับลูก side เนาะหลายคนบอกเอ๊ะ side แล้วมันจะเผื่อหรือไม่เผื่อกันแน่วะเนี่ย มันอยู่ที่ความเร็วการออกคิวนะครับท่านผู้ชม สมมุติลูกนี้นะครับผมแทงน้ำเงินเนาะ ผม side ซ้ายหนึ่งหัวคิวนะตอนเวลาซ้ายเราจดเหลี่ยมลงก่อนนะครับแล้วค่อยขยับหัวคิววิธีขยับขยับทั้งดุ้นกับขยับแค่ปลายคิวขยับท้ายนะครับแล้วแต่ชอบนะผมไปทั้งดุ้นเลยครับเห็นไหม ผมก็จดไปที่ C นะแล้วผมขยับไปทางซ้ายมือนะครับเวลาแทง side ไม่ side ถ้าเกิดแทงเบาไม่ต้อง side ถ้าเกิดแทงแรงต้อง side ครับง่ายๆนะอ้าวผมจะแทงเบาก่อนนะครับผมแทงซ้ายนะผมแทงเหลี่ยมตบเลยครับ เห็นไหม อันนี้ไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับก็คือแทงซ้ายไปได้เลยเพราะเราแทงเบาไงนะ เราแทงเบาไงผมเสือกไม่แม่นผมเล่นสนุกไม่เก่ง <laughs> เอาคราวนี้ผมจะแทงแรงนะครับอ่ะผม side อย่างนี้เห็นไหมคราวนี้ผมแทงแรงเนาะแทงจุดตบเลยมันไม่ลงนะเพราะลูกมัน side โค้งครับ ทุยไอ้จัดเสือกลง ทำไมกูเก่งขนาดนี้วะ ไอ้เหี้ยลูก side ยังตบลงได้อีก คือจริงๆแล้วมันจะไม่ลงนะครับเพราะเรา side ไปนะอันนี้มันไม่ติด side ครับ อ่าเอาใหม่นะครับผมจะจดไปที่ตรงก่อนนะฮะลูกตบเลยนะอันนี้ผม side ซ้ายเป็นหนึ่งหัวคิวใช่ไหมครับถ้าเกิดผมเล็งจุดกลางลูกขาวเลยอ่ะมันจะไม่ลงครับมันจะเบี้ยวครับ เห็นไหมครับมันจะเบี้ยวออกไปทางขวามือครับเพราะเหตุใดมันถึงเบี้ยวอธิบายกันก่อนเดี๋ยวไม่เข้าใจ ที่ผม side ซ้ายใช่ไหมท่านผู้ชมดูนะผม side ซ้ายนะแล้วลูกขาวมันจะไปทางไหนมันจะไปทางขวาครับเห็นไหมถ้าเรา side ซ้ายลูกขาวมันจะดีดขวาครับคือคือมันจะวิ่งอย่างนี้ครับวิ่งอ้อมฟีบขวานะครับใช่ไหมถ้าผม side ซ้ายล่ะเอ้ยถ้าผม side ไปทางขวาทางนี้ล่ะเมื่อกี้กูพูดที่อะไรวะ side ซ้ายใช่ไหมทีนี้ผม side ไปทางขวาทางนี้ล่ะลูกขาวก็จะวิ่งออกซ้ายครับเห็นไหมไม่ใช่วิ่งซ้ายโค้งไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจมันก่อนนะครับอ่ะเราต้องเข้าใจมันก่อนนะครับ ก้มมากับปวดหลังไอ้เหี้ยเอ้ยเออเอออ่ะคราวนี้ <coughs> เราจึงจำเป็นเวลาเราแทง side แล้วก็แทงเร็วใช่ไหมแทงเร็วแทงแรงอะไรภาษาเหี้ยภาษาชาวบ้านคราวนี้ผมจะ side ซ้ายใช่ไหม ผมไม่สามารถจะเล็งจุดตบได้แล้วนะครับ side ข้างไหนให้เล็งไปเผื่อข้างนั้นครับสมมติผม side ซ้ายใช่ไหมผมก็ต้องเล็งไปทางซ้ายเผื่อไปครับจากเหลี่ยมฟูก็กลายเป็นเหลี่ยมสามส่วนสี่ไปซะงั้นนะครับหรือประมาณเจ็ดส่วนแปดนะเอานะผม side ซ้ายไปหนึ่งหัวคิวนะผมก็ตบตรงตรงตรงไม่ได้แล้วผมต้องขยับไปทางซ้ายเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ขยับซ้ายเหมือนกันขาวก็จะวิ่งซ้ายไปทางนี้ฉีกออกไปแดกอะไรได้ก็ว่าไปนะครับ <coughs> เข้าใจตรงกันง่ายๆโอเคไหมอ่าง่ายๆเนาะ ง่ายๆเพราะฉะนั้นเวลาเรา side ต้องเผื่อเหลี่ยมถ้าเราแทงเร็วนะครับถ้าคุณไม่เผื่อไม่ลงนะครับอ้าวต่อไปถ้าแทงเบาอ่ะอ่ะผมแทงซ้ายๆนะผมแทงเบานะ ผมเล็งจุดตบเลยครับ เห็นไหมไอสัตว์มันไม่ลงนะไอส้นตีน คือมันไม่ใช่แรงเอ้ยไม่ใช่เบานะมันมันออกแนวกลางๆนะครับก็คือถ้าเราจดคิวไปที่จดจดตบใช่ไหมเราไซส์ซ้ายเป็นหนึ่งของคิวนะครับแล้วแทงเบานะเราไม่ต้องไปเผื่อเหลี่ยมขนาดนั้นนะครับก็แทงไปตรงๆครับ เห็นไหมลูกก็ติด side ครับเพราะว่าเรา side เบาลูกมันก็วิ่งโค้งไม่ทันนะครับมันก็ไปโดนก่อนนะครับเข้าใจตรงกันนะ คือมันโค้งก่อนครับ เห็นไหมถ้าเราแทงเร็วอะลูกมันจะโค้งไงเราต้องต้องเผื่อนะครับเห็นไหมลูกมันจะโค้งอย่างเงี้ยเราจะต้องเผื่อไปทางนี้ครับมันจึงไปโดนพอดีนะครับเข้าใจตรงกันนะ อย่างงงอย่างงนะ ผมจะลองแทงเบานะครับผมแทงเบานะท่านผู้ชมนะผมซ้ายซ้ายใช่ไหมผมแทงเบานะครับผมไม่ได้เผื่อเหลี่ยมนะผมก็แทงตรงๆนะครับ ลูกมันไม่ทำงานไงคือลูก side อะไรแต่มันทำงานช้าเกินไปครับมันก็เลยไม่ได้ side โค้งหลบเหลี่ยมที่จะตกมาได้นะครับ อ่าวันนี้ผมแทงเบาๆนะครับอ่าท่านผู้ชมนะ อีกครั้งหนึ่งเนาะเอาชมพูมาตั้งไอ้เหี้ยว่าทำไมไม่เอาแดงมาตั้งวะ เออหัว อ่ะแดงมาตั้งบ้างนะครับได้ง่ายๆเนาะอ่า ช็อกกูไปไหนวะอ๋อเนี่ย ผมแทง side นะครับ ผม side ซ้ายนะครับ ผมแทงเร็วผมจึงต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับผมแทงเร็วนะ side ซ้ายนะครับแทงเร็วจะแทงจุดตบไม่ได้นะครับต้องขยับไปทางซ้ายมือนะครับ เพราะลูกมันจะ side โค้งไปโดนนะครับ เห็นไหมแล้วดูขาว side ปิ้งอ่าเพราะเราแทงเร็วนะครับเราจึงต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับ ต่อไปต่อไปนะครับ แทงเร็วต้องเผื่อไงใช่ไหมแต่ถ้าแทงน้ำหนักเบากลางไม่ต้องเผื่อนะครับอ่าเนี่ยผมแทงน้ำหนักเบานะผม side นะแทงน้ำหนักเบานะครับผมก็เล็งเหลี่ยมตบเลยครับ เห็นไหมเพราะผมแทงเบาไง ลูกก็ side เหมือนกันนะครับแต่มันเบาไงมันหมุนไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นแทงเบากลางเนี่ยไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าแทงเร็วเมื่อไหร่ต้องเผื่อแล้วนะครับอ้าวแทงเบาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แทงเบาอีกครั้งหนึ่งครับซ้ายๆนะแทงเบานะครับ เห็นไหมไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับออกคิว follow through นะ อย่าไปออกกระแทกนะถ้าออกกระแทก เบี้ยวเลยนะครับลูกลูกขาวจะวิ่ง side ไปเลยนะฮะถ้าคุณออกกระแทก คุณจะต้องออก follow through นะครับ สกรู side ก็ได้ครับอ่ะสกรูนะแล้วก็ side ซ้ายเห็นไหมสกรูซ้ายซ้ายนะถ้าแทงเร็วต้องเผื่อเหลี่ยมต้องเผื่อนะครับนะเผื่อ นะเผื่อเหลี่ยมมาซ้ายซ้ายไอ้สันลูกขึ้นมาจากรูได้ครับ บ้าเอ้ย ถ้าซ้ายซ้ายต้องเผื่อถ้าแทงเร็วนะครับเอาซ้ายซ้ายใหม่ครับแทงเบาครับไม่ต้องเผื่อนะครับ เห็นไหมสกรู side กลับมานะครับไม่ต้องเผื่อสรุปง่ายๆคือ แทงเร็วต้องเผื่อเหลี่ยม นะครับเผื่อด้านไหนเผื่อด้านที่มึง side นั่นแหละ side ด้านไหนก็เผื่อด้านนั้นนะครับไม่ใช่ว่า side อีกด้านไปเผื่ออีกด้านนะชิบหายแล้วเลยฮะ นะ side ซ้ายก็เผื่อซ้าย side ขวาก็เผื่อขวานะครับสำคัญที่สุดต้องออก follow through นะถ้าออกกระแทกยังไงลูกแม่งก็ไปไหนก็ไม่รู้นะ side มั่วซั่วไปหมดนะครับเพราะนั้นสรุปง่ายๆก็คือถ้าลูก side ท่านผู้ชมจะต้อง ดูน้ำหนักนะครับถ้าแทงเร็วต้องเผื่อเหลี่ยม ถ้าแทงเบาไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับเผื่อไปแค่ไหนเผื่อไปสักเหลี่ยมหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยนะแทงซ้ายๆนะครับเห็นไหม ถ้าแทงลูกฟูไม่ลงนะครับลูกมันจะเบี้ยวนะครับอ่ะผมแทงให้ดูนะลูกฟูนะ ผมแทงซ้ายๆนะ เห็นไหมครับ ลูกแดงจะออกขวาทันทีเพราะว่า เราซ้ายๆลูกมันจะดีดขวาไปทางนี้นะครับเห็นไหมไม่มันจะดีดซ้ายครับหลบ เห็นไหมครับมันจะอ้อมอ่ะถ้าคุณซ้ายทางนี้ลูกมันจะหมุนอย่างเงี้ยครับไปโดนเหลี่ยมหนาก็ให้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณแทงเร็วคุณจะต้องเผื่อไปหนึ่งเหลี่ยมครับเห็นไหมเหลี่ยมฟูไม่ตกพอไปอีกเหลี่ยม แทงซ้ายๆนะครับแล้วก็เผื่อไปหนึ่งเหลี่ยมเลยครับ แทงเร็วนะ เห็นไหมแทงเร็วนะลงใช่ไหมแต่ว่าไอ้หนังตรงนั้นมันด้านนะครับโดนมันก็เด้งออกมาหมดอะโต๊ะมันแย่แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยถ้าซ้าย ลูกเร็วต้องเผื่อลูกเบาไม่ต้องเผื่อนะครับ อย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับอ่ะคราวนี้เราลองมาใช้กับลูก สำคัญบ้างนะครับ อ่าประมาณนี้ต้องไซส์เนาะแล้วก็ต้องไซส์เร็วด้วยเพื่อจะยึดกินดำนะครับเห็นไหมต้องไซส์เร็วเพื่อยึดกินดำนะเหลี่ยมตบคือสามส่วนสี่นะครับผมเล็งไปสามส่วนสี่ก่อนแล้วขยับไซส์ซ้ายนะคราวนี้ผมตบสามส่วนสี่ไม่ได้แล้วนะเพราะผมจะแทงเร็วไงผมจะต้องเล็งไปเจ็ดส่วนแปดนะครับ แทงเร็วนะครับ เห็นไหมครับขาวก็จะไซส์ยึดมากินดำ ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นลูกไซส์นะครับ จำไว้นะครับแทงเร็วต้องเผื่อเหลี่ยม แต่ถ้าแทงเบาไม่ต้องเผื่อ แต่ต้องยืนอยู่บนหลักของ follow through นะเฟ้ยไม่ใช่แทงกระแทกนะสมมติผมแทงซ้ายจะไปกินชมพูเนี่ยอ่ะนะแต่ผมเสือกแทงกระแทกครับ เห็นไหม มันไม่ได้ผลนะท่านผู้ชมมันไม่ได้ผลนะครับ มันจะเห็นผลที่น้อยนะครับ มันแทงกระแทกอ่ะเพราะฉะนั้นต้องออก follow through นะครับ ถ้าคุณออก follow through มันจะสวยนะครับมันจะสวยนะครับ ผมจะแทงซ้ายไปกินชมพูนะครับผมออก follow through นะแทงซ้ายนะครับ เห็นไหมมันจะสวยเห็นไหมครับคือมากินชมพูสวยเมื่อกี้มันกระแทกมันไม่สวยเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่ากระแทกนะครับ อย่ากระแทกเด็ดขาดนะครับอ่ะน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยเนาะ หลายๆคนก็น่าจะเอาไปลองใช้ได้โดยเฉพาะลูกแบบนี้นะโอ้โหลูกเนี้ย กินชมพูอ่ะเห็นไหมตบชมพูไปกินดำท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่แทงไซส์นะอ่าผมอ่านดูเงี้ยอ่ะเหลี่ยมเนี้ย ตบลูกชมพูลูกนี้ นะครับเห็นไหม ตบชมพูกินดำต้องไซส์ใช่ไหมเราต้องไซส์ซ้ายให้หนักด้วยอ่ะ ถ้าคุณไซส์แล้วคุณเล็งเหลี่ยมตบยังไงก็ไม่ลงครับออกหนาแน่นอน นั้นคุณจะต้องไซส์ซ้ายครับ หนึ่งหัวคิวนะครับเล็งไว้ที่ สมมติเหลี่ยมตบมันคือสามส่วนสี่เราจะไม่แทงสามส่วนสี่นะครับเราจะแทงไปเจ็ดส่วนแปดแล้วก็ไซส์ซ้ายออกคิวให้เร็วนะครับไซส์ซ้ายนะครับ สังเกตขาวนะครับจะไซส์ยึดกินดำนะครับเห็นไหมนี่ยังไซส์ไม่สวยเท่าไหร่นะถ้าไซส์หนักกว่านี้จะสวยมากเลยนะครับ ก็ไปลอง ไปลองใช้กันดูเนาะใช้กันดูว่าลูก side นั้น เอาง่ายๆคุณเข้าใจนะว่าการ side ก็คือแทงเร็วต้องเผื่อเหลี่ยม แทงเบาไม่เผื่อเหลี่ยมนะคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมคุณก็ไปปรับใช้แต่อย่าลืมนะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของ follow through นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ ไม่ไม่ติด follow through นะสมมุติลูกเนี้ยอ่ะผมแทงเบาๆนะ ผมแทงลูกนี้ก็จะมากินดำใช่ไหมไอสัตว์มันเป็นดำเนี่ยวะนะช่างแม่งแล้วอ่ะ <coughs> ผมแทงซ้ายๆนะครับผมแทงเบาก็จริงอะแต่ถ้าเกิดผมแทงออกกระแทกนะ ไม่มันไม่ติด side เห็นไหมมันมันมันกระแทกมันไม่ติด side นะครับ มันจะไม่ติด side นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องออก follow through นะครับ ต้องออก follow through ต้องออก follow through อ่ะถ้าคุณไม่ออก follow through นะมันจะไม่ติด side นะครับแล้วเหลี่ยมอาจจะไม่อาจจะต้อง ผิดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณจะกินดำนะครับลูกนี้เห็นไหมซ้ายๆนะครับ แต่คุณแทงเบาอ่ะใช่ไหมคุณก็ไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับแต่ต้องออก follow through ครับให้ทะลุออกไป ให้มันทะลุออกไปไหมมันจะ side ยึดกินดำใช่ไหมครับ เห็นไหมแต่ผมแทงสนุกเกอร์ไม่แม่นนะครับ ถ้าคุณแทงกระแทกปุ๊บมันจะไม่ติด side นะครับ เพราะฉะนั้นต้องออก follow through นะครับซ้ายๆเห็นไหมแทงเบา ออก follow through นะ side ยึดกินดำนะครับ โอเคเนาะนี่ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมนะแล้วพบกันใหม่ บายครับ